ผมจะพาไปดูท่าเหินใน Free Fire กันครับ มาเหินที่แรกก็มาตรงเรือเครื่องบินนะครับ ครับ ตรงนี้ จะเริ่มต้นละตรงนี้ใช่ไหม สอง ไม่ต้องรอแล้วครับตรงนี้ แล้วก็ เดินมาตรงนี้ รอเสือ ก็ ลงมาแล้วแล้วก็ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด มา เดี๋ยวที่สอง เหินตรงนี้เลยครับ เฮ้ย จบกระบะที่สี่ใจเชิญ มาเหินที่สอง ให้ทุกคนขับไป ให้ทุกคนขับมันตรงแถวๆสะพานตรงนี้ เนี่ย ไปได้ ยังไงก็ตามได้ แล้วทุกคนก็เดินเดินเดินเข้าไป แล้วทุกคนก็เห็นตรงนี้ใช่ไหมครับ โล่งๆมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับ ไปเหินที่สาม เหินที่เลยครับเหินที่สามก็ เดินไม่ต้องลงต่อได้เลย ก็ขับขึ้นไปตรงนี้เลย บอกเลยครับเหินนี้มีทางถึงบ้านแอล แน่นอน
ช่วยด้วย
ก็ผมคัดสรรมาเป็นอย่างดี คนดู
ช่วยด้วย
ไว้
ช่วยด้วย
ก็มันชนทุกคนเช็คใหม่ รถติดนะผมกดออกใหม่นะทีนี้ นี่หยุดแป๊บนึง
พบศัตรูแล้ว
ออกได้ นี่ครับ นี่ครับนี่ไม่มีทางถึงบ้านเอล นี่ครับมันจะเลยบ้านเอลไปเลยเห็นปะ ไปผืนที่สี่ ผืนที่สี่ก็ต้อง เราต้องแบบ ขับรถไป ตรงนู้นนิดนึงเห็นนี่ ไปเลยเดี๋ยวได้ ตรงนี้แหละ ตรงนี้ ขับไป คือเท่าไรใส่ มันไม่มีทางจมน้ำ มันไม่มีรถแรงขนาดนั้นหรอก แต่ผมมันแรงไงดูแบบ โอ้ยผมแรงเกิน มันแรง แต่ไปเหินที่ห้า นี่ครับทุกคนต้องขับมาตรงที่จุดอู่เรือนะครับ มันคนนี่ ขับมาอู่เรือเลยนะครับ คุณต้องกะช่อง ไปเรื่อย นี่นะครับ ให้ทุกคนกลับมาตรงนี้นะ นี่ครับกลับมา แล้วก็ถอยกลับมานิดนึง กะช่องว่างนะครับ แล้วก็ขับไปเลย นี่ครับทุกคนดู โอ้ยชนแล้ว มาครับเอาใหม่มา เออ อ้าว เอาใหม่เอาใหม่ ว่า ไหนนะครับโอ้โห รอบที่สามนะครับ ตบเลยนะเออนี่ครับนี่ ผมเบียดจะฆ่าเหินไปทุกเหินนะครับ กูรถมันจมดินมากเลย ไม่จม ไปเหินที่หก ให้ทุกคนไปตรงจุดที่สองอีกรอบนึงนะครับ นี่ มันติด ถ้ารถกระบะเขาเป็น เขาติดอยู่ใช่ไหม นี่ครับทุกคน ให้ขับไปนะครับ ขับไปยาวๆ ขับไปนะครับ ไปที่เขารถ แล้วก็เบรก ตรงนี้นะครับ ช่องว่างนี้เลย ให้ทุกคน นี่ผมลองเทสมาหลายรอบ ไม่มีการจมน้ำแน่นอน แต่ ถ้ารถมันแรงเกินจะจมน้ำนะครับ นะครับทุกคนดู โอ้ยนัว เอาใหม่เอาใหม่ เหลือสุดท้ายเลยเฮ้ย ใจให้กูหน่อย นี่ครับมันจะไม่มีทางจมน้ำแน่นอนถ้ารถ แรงเกินก็จม อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวไอ้เหี้ยปันไหลแล้ว ไปครับ ทำไมต้องเล่นแบบ เป็นไปครับ กับ ช่องธีมตาก้อง โอ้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 